เนี่ยส้มแก้ว อยู่ใต้ก็ ไม่เคยเห็นกันนะ แต่ว่ามาอยู่ที่แม่กลองนี่เห็นบ่อย ก็ยังไม่เคยกินเทีย เป็นส้มเขาว่าเป็นส้มทางภาคเหนือแต่ว่า ปลูกที่แม่กลองกันเยอะ ลูกว่ามันจะใหญ่ว่าส้มทั่วไปแต่ว่า มันเล็กกว่าส้มโอ เป็นส้มมงคล ปลูกเยอะที่ แม่กลองนี่ลูกเนียนประมาณสักแปดขีด นักอ่ะ เดี๋ยวลองแกะเลยดิ ไม่มีอ่ะภาคใต้ไม่เคยเห็นนะทำไมเด็กๆก็ผมก็ ไม่เคยเห็นนะ เห็นที่แม่กลองนี่ ถูกย่อยอ่ะ อืม เนี่ย เท่าเต้นนะ อืม เนี่ยเลยล่ะ อืมเดี๋ยวเลยมาชิมกันที่ อืม มันทำโอ้วันนั้นนะแต่ว่ามันเล็กว่านะ อืมเนี่ยเลย เห็นดิ ไม่หวาน จืด แต่น้ำจังอะ ส้มแก้ว ที่ปากนั่งก็ไม่เคยเห็นนะน้ำแก้ว ที่คนก็ไม่ เฮ้ยแม่กองนี่จังนะ แม็กก็ไม่เยอะนะ แต่น้ำมาขาดอะอืม นั่นเลย บ้านเรามีไม้นะ เราไม่รู้ว่าเล็กเดี๋ยวทำไมได้อะทำยักษ์อะ อืม อืม น้ำจัง